ในชีวิตของคนเรานะครับ ในวงจรการเวียนว่ายตายเกิด เราก็จะเห็นตามรูปภาพที่ได้แสดงนี้ คือการเริ่มต้นถือกำเนิด การเกิด แล้วก็เริ่มเติบโต มาเป็นเด็กวัยรุ่น แล้วก็เข้าสู่ วัยแห่งผู้ใหญ่ วัยแห่งการทำงาน และจากนั้นไม่นานก็เป็นวัยของการมีครอบครัว ผ่านไปไม่นานก็ย่างเข้าสู่วัยชรา ตามสภาพธรรมชาติ เมื่อมีวัยชราเกิดขึ้น ก็ย่อมมีการเจ็บป่วย ตามธาตุขันธ์ จนในที่สุดก็ถึงวาระสุดท้ายคือการดับสลาย ของชีวิต นี่คือวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด ในขณะเดียวกันในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็จะพบกับอารมณ์แห่งความเครียด ความวิตกกังวล ความโกรธ ความไม่พึงพอใจ อันนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง การเข่นฆ่าทำลายล้าง ความโลภอยากได้ อยากมีอยากเป็น ความเศร้าโศกเสียใจ ในการพลัดพรากในสิ่งที่รักและหวงแหน และกิเลสทั้งหลายถูกปรุงแต่งอันนำไปสู่การขาดสติในการคิดการพูดการทำ อันนำมาสู่ความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งปวงที่เกิดขึ้น จนบางครั้ง คนเราคิดได้แม้กระทั่งทำร้ายตัวเอง คิดสั้น ดังภาพที่เห็น นับถือว่าเป็นภัยอันร้ายแรงของการขาดสติเป็นที่ตั้งเป็นอย่างยิ่ง และการขาดสตินี้เกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดเพศและอายุ อันนำไปสู่ความทุกข์ร้อนทางกายและใจ อารมณ์ต่างๆสามารถเกิดขึ้นในการใช้ชีวิต ทั่วๆไปได้ไม่ว่าจะเป็นในสังคมใกล้ตัว อันนำไปสู่ความรุนแรงด้วยอำนาจความโลภความโกรธความหลง แต่น้อยคนที่จะหันมาให้ความสนใจในหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เน้นถึงความวิมุตติหลุดพ้นจากความทุกข์ ความสงบ ความสว่าง การเกิดสติและปัญญาตามความเป็นจริง ตามหลักคำสอนที่กล่าวไว้ว่า ทำแต่ความดีละความชั่วรักษาจิตให้ผ่องใส แม้แต่ปัจฉิมโอวาท ครั้งสุดท้าย พระพุทธองค์ก็ทรงเน้นถึงการมีสติอย่างแท้จริง เพื่อความสงบสุขอย่างเที่ยงแท้และถาวร